ครับผมเราก็มาต่อกันนะครับในส่วนของหน้า Simple Stream นะครับ ซึ่งวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของการเลือกกล้องแล้วก็เลือกไมค์กันนะครับ เนื่องจากวิดีโอที่แล้วเราทำการเปิดกล้องเนี่ยระบบก็ทำการ default กล้อง default ไมค์ให้กับเรานะครับ ซึ่งเราต้องการอยากจะเลือกกล้องเลือกไมค์เองเหมือนกับตัว conference ตัวอื่นนะครับ พวก Zoom พวก Google Meet เขาก็จะมีในส่วนของการว่าจะเลือกไมค์ไหนเลือกกล้องตัวไหนเวลากด setting เนาะตัวนี้เราก็จะทำการให้มันแสดงหน่อยเป็น dropdown ออกมาสัก สอง ตัวนะครับ ก็คือตัวแรกเป็น input ของทางเลือกว่าจะเลือกวิดีโอเลือกกล้องตัวไหนเว็บแคมตัวไหน ส่วนเลือกไมค์ก็จะเป็นอยู่ข้างล่างเป็น dropdown ตัวหนึ่งบอกว่าจะเลือกไมค์ตัวไหนนะครับ พอกดเปิดกล้องไปปุ๊บก็จะเลือกกล้องตัวนั้นเลือกไมค์ตัวนั้นมาให้เรานะครับ จะได้ไม่ต้องโชว์ default ออกมาแบบนี้นะครับ โอเค ผมก็จะมาเริ่มเลยนะ ผมจะไปที่ส่วนของหน้าโค้ดดูก่อนนะครับ เราจะให้ดูก่อนนะครับว่า source code ที่เอาไว้สำหรับเลือกกล้องเลือกไมค์นะคือ source code ตัวไหนนะครับ ผมจะไปที่ส่วนของตัว offer dot component dot ts นะ เราจะเห็นคำว่า open stream ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัว open stream ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเซตตัวเลือกกล้องเลือกไมค์ก็คือเราจะมาแสดงข้อมูลตัวเลือกกล้องเลือกไมค์ก่อนนะว่ามันมียังไง ซึ่งมันจะอยู่ใน device นะครับ เราสามารถที่จะดึงข้อมูลตัวกล้องกับไมค์ที่มีในระบบในคอมพิวเตอร์ของเราได้ โดยผ่าน source code ตัวนี้นะครับ ก็ผมจะประกาศตัวแปรนะครับที่ชื่อว่า device แล้วกัน device แล้วกันนะครับ แล้วก็เท่ากับ navigator นะครับ dot media device dot นี่นะครับ enumerate device ตัวนี้นะครับอ่าซึ่งเขาจะได้เป็นค่า promise นะครับ เราก็จะต้องทำการ await นั่นเองอ่ากด save นะครับ เป็นคำว่า device item แล้วกัน device item s แล้วกัน จากนั้นผมก็จะทำการ console log มาให้ดูก่อนนะ save นะครับอ่าหลังจากนั้นผมก็จะไปดูที่หน้านี้แล้วทำการ inspect นะ หลังจากนั้นก็เปิดคอนโซลขึ้นมาดู แล้วดูผลนะครับ เวลาผมเปิดกล้องปุ๊บอ่าสังเกตดูว่าเนี่ยมันจะมี device เยอะแยะเลย อย่างเช่น device ตัวนี้ผมมี device มากเลย อย่างเช่นตัวที่เป็นตัววิดีโอนะครับ ซึ่งเขาจะมีคายนะครับ บอกว่า device ชนิดนี้เป็นแบบ audio input video input แล้วก็ audio output ก็มีนะครับ เราจะเลือกแค่ สอง อันนะ เราจะเอาแค่ audio input กับ video input นะครับ เราก็จะต้องทำการแยกแยก type ออกมานะ เอามาใส่ตัวแปรให้กับเรานะครับ ซึ่งสังเกตดูว่า audio input เนี่ยผมก็จะมีทั้งไมโครโฟน แล้วก็มีทั้งตัว audio interface ของผมนะครับ ส่วน video input พวกเว็บแคมผมมีทั้ง สาม ตัวเลย ก็คือเป็นกล้องเว็บแคมหนึ่งตัว อี โอ เอส เว็บแคมก็คือเป็นกล้องของ Canon ที่ผมติดตั้ง driver ไว้ แล้วก็ โอ บี เอส ที่ผมบอกว่า ถ้าหากว่าเราไม่มีเว็บแคมเราก็สามารถใช้ โอ บี เอส เป็น Virtual Camera ให้ได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการคัดแยกมันออกมาเพื่อที่เอามาใส่ dropdown ของเราเนาะ เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมาที่นี่นะครับ มาทำการคัดแยกเลยก่อนอื่น ผมจะทำการเพิ่มตัวแปรใหม่เข้ามานะครับ เป็น device แล้วกัน item แล้วกัน ซึ่งตัวนี้ผมก็จะเป็น type สอง type นะ เท่ากับตัวนี้แล้วกัน เท่ากับ object นะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น video s แล้วกัน video ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น array ไว้ก่อน ต่อมาก็เป็น audio s อ่า ก็จะเป็น device เนาะ หลังจากนั้นผมก็จะดู type มันก่อน type ของมันเป็น media media device info นะ เราก็จะ copy อ่า as ตัวนี้ใส่เป็น array อย่างนี้ จะได้ cache type ให้กับเรานะครับ เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็มาแยกตรงนี้เลย มันมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ กรณีถ้าเกิดว่าเรายังไม่เปิดการ ยอมรับ ยอมรับไอ้ตัวกล้องกับไมค์ตัวนี้นะครับ เวลาเรา ประกาศตัวแปรตัว enumerate device ขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่เห็นข้อมูลนะครับ มันจะได้เป็น label กับ value เนี่ยเป็น null เป็นค่าว่างนะครับ ซึ่งเราจะต้องให้สิทธิ์ให้สามารถที่จะเปิดกล้องกับไมค์ได้ก่อนนะ มันถึงจะเห็น device นะครับ โอเค ผมก็จะมาเริ่มนะ ผมก็จะมาทำในส่วนของตัวคัดแยกเลย ก็คือเอาค่า device item for each วน loop นะครับ วน loop เสร็จเรียบร้อย ผมก็จะทำการ เอาไอ้ตัว device item เนี่ยมาทำการ push เข้านะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ push ตรงนี้นะ เราอาจจะทำข้างบนนะครับ ใน on init ก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมให้ดูก่อนว่าเราจะแยกเป็นยังไงก่อนนะครับ ก็ switch นะครับ item kind ตรวจสอบชนิดก่อนเลยว่า มันมี kind ไหนบ้าง เคสแรกก็คือถ้าเป็น audio input เราก็จะให้ทำการ this device item audio push เข้าไปนะ push item นี้เข้าไป แล้วก็ break นะครับ ซึ่งผมก็ ลืม ตัวนี้นะ ต่อมาเคสที่เป็น video input นะครับ ก็ this device video push ตัว item เข้าไป จากนั้นก็ break นะ save นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาลอง console log ไอ้ตัว device ของเราออกมาดูว่ามันจะได้ถูกไหมนะ ก็เป็น device item อ่าลองเซฟดูนะครับ จากนั้นก็ลองไปดูผลอีกครั้งหนึ่งที่นี่เปิดกล้องปุ๊บ อ่าเห็นไหมก็จะได้ audio สาม ตัว ส่วนวิดีโอ ได้ได้วิดีโอ สาม ตัว audio สี่ ตัวนะครับ โอเคนะครับ มันก็จะแยกให้เราละ เราก็สามารถที่จะเอาไปวน loop เพื่อทำ drop down ต่อไปได้นะครับ แต่ทีนี้ เราจะมาทำการเซตตอนเปิด stream ก็ไม่ได้นะ เพราะไอตัว drop down มันจะต้องเกิดขึ้นก่อนตั้งแต่เปิด stream นู่นนะ เราก็จะต้องทำการย้ายนะครับ ย้ายตัวนี้ไป อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ เราก็จะมาที่ส่วนของตัวฟังก์ชัน แรกเลยฟังก์ชันของทาง ตัว constructor เลยแล้วกันนะ ผมก็จะทำการสร้างไอ้ตัว private function ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง Initial นะครับ load นะ device แล้วกัน อ่า ก็จะเอามาใส่ที่นี่ ซึ่งมันก็เป็น await เนาะ เราก็จะต้องทำการใส่ async ให้กับมันนั่นเอง ก็โหลดข้อมูล device กล้องและไมค์นะครับ ผมก็จะเอาไปใช้ที่ constructor นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าข้อมูลโหลดกล้องและ device เนี่ยมันไม่ขึ้นมานะครับ มันโหลดมาไม่ได้ ก็เนื่องมาจาก permission ของเราไม่ได้เปิดนะครับ เราต้องไปเปิด permission ก่อน หรือถ้าอยากให้มันเปิด auto ตรงนี้ ก็ทำการแค่เอาไอ้ตัว ตัวนี้นะครับ ตัวตัว stream ตัวโหลด stream ตัวนี้นะครับ ตัว media get media ตัวนี้มาล่อมันก่อนก็ได้นะครับ มาล่อตรงนี้ให้มันให้ user เขากดยอมรับก่อน แล้วค่อยมารันคำสั่งนี้อีกหลังหลังจากนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมแนะแนวเฉยๆนะครับ อาจจะไม่ได้พาทำนะ ถ้าเกิดว่าสงสัยหรือทำไปต่อไม่ได้ก็ค่อยมาปรึกษาผมอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะทำการไปตรวจสอบดูตรงนี้เลยนะ device item ลองดูเลย control ปุ๊บ save อ่า มันออกมาตั้งแต่แรกละนะ เอากำ device item ผิดนะ เราจะต้องเป็น this device item ตัวนี้นะ อ่า โอเคนะครับ ได้มาเรียบร้อยแล้ว audio video เราก็ได้มาละ จากนั้นเราก็มาต่อเลย เราก็จะมาที่ส่วนของ offer component เราก็จะมาเพิ่มตัว drop down เนาะ เราก็จะทำการเพิ่มส่วนนี้ออกมานะครับ เราจะทำการเพิ่มขอบเขตของ ng if เข้าไปอีกจากเรา if แค่ button ตัวเดียว เราจะต้องทำการ if สาม สามตัวก็คือ drop down สองตัวที่จะให้เลือกวิดีโอกับเลือก audio แล้วก็มีปุ่มเปิดกล้อง เราก็จะต้องทำใช้กันใช้การเปิดแท็กขึ้นมาใหม่เป็น ng container นะครับจากนั้นเอา ng if มาไว้ที่นี่อันไหนที่ขั้นแรกที่จะต้องเปิดกล้องก่อนเราก็มาใส่ที่นี่นั่นเอง เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็ยังเข้าขั้นตอนอยู่นะ ทีนี้เราก็จะต้องไปทำการเอา drop down มาใช้งานนะครับ ผมก็จะมาที่ prime ng ก็มาที่ prime ng เนาะ แล้วก็ไปหาคำว่า drop down นะครับ โอเคนะครับ ก็ได้ตัวนี้ผมก็ไปทำการ import drop down เข้ามาเลย คลิก copy แล้วก็มาที่ส่วนของตัว simple key stream module นะครับ ก็วางลงไปเลย แล้วก็เอา drop down มาใช้ที่นี่นั่นเอง เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็ copy คำสั่งเลยก็ได้นะครับ เอาตัวนี้มาเลย copy คำสั่ง drop down แล้วก็มาดูที่ส่วนของตัวนี้นะส่วนของไอตัว offer component ก็วาง drop down เข้าไปโอเคนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมี สอง ตัวเนาะ ส่วนที่เราจะไม่ได้ใช้เราออกไปก็คือตัวนี้ก่อน เราออกไปก่อนนะ ก่อนอื่นผมเอาแค่ตัวเดียวก่อน แล้วค่อย copy ตามหลังแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็น ผมขออนุญาตที่จะ restart Angular ใหม่ อ่า ก็จะเป็นไอตัว device นะครับ item dot video ก่อนเนาะ เราจะเลือกวิดีโอก่อน ซึ่งไอตัววิดีโอเรามีอะไรบ้างล่ะ เรามีตัวแปรอะไรบ้างเราไปดูก่อนนะครับ เพราะว่า drop down มันจะต้องให้เลือกตัวเนี้ย มันจะต้องให้เลือกว่าจะเอา label show อะไร value อะไรนะครับ ผมก็จะต้องมา console log อีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก่อน อ่า จะมีตัวแปรที่เราจะใช้ก็คือ device ไอ ดี นะครับ กับ label เนาะ device ไอ ดี กับ label นะ ก็เป็นเลือกเลย select option select option label เนาะ option label ก็เป็น label เลย option value มันจะเป็นคำว่า device ไอ ดี นะ ผมก็จะ copy เลยแล้วกัน โอเคนะครับ จากนั้นกด save ลองดูปุ๊บ ไปดูผลอีกครั้งหนึ่งอ่า สังเกตดูว่ามีละนะครับ มีเรียบร้อยละ ตัวนี้ ก็เลือกได้ละ มี สอง อัน มีกล้องเว็บแคม อี โอ เอส เว็บแคม อ่า Utility แล้วก็ โอ บี เอส Virtual Camera เนาะ เราก็เพิ่มให้มันหน่อย เพิ่มตัวนี้หน่อยว่าให้มัน class เป็น ดับเบิลยู หนึ่งร้อย หน่อยนะครับ แล้วก็ เอ็ม บี สาม นะ เซฟดูอีกครั้งหนึ่งสิ อ่ะ สักครู่นะ ผมใส่ผิดนะครับ ต้องเป็น style class นะ ไม่ใช่ class นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย อ่า เราได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ แต่ทีนี้สังเกตดูว่ามันไม่มีค่าเริ่มต้นให้กับเรานะครับ เราจะต้องเซตค่าเริ่มต้นก่อน วิธีการเซตค่าเริ่มต้นเราก็ต้องใช้ ng model แบบนี้นะครับ เพื่อเซตค่า เราก็จะมาที่ข้างบนเหมือนกันนะครับ เราก็ทำการประกาศตัวแปรเหมือนเดิมเลย ก็เป็น device นะครับ Video device แล้วกัน เป็น string ซึ่งเป็นค่าว่างไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ สอง อัน อีกอันหนึ่งก็คือ audio device อันนี้คือเราจะประกาศตัวแปรเพื่อที่จะเอาไว้สำหรับรับค่าตอนที่เรากด drop down นั่นเองนะ ก็มาใส่ที่นี่นะ ng model นะครับ เท่ากับ video device เหมือนกันเลยนะครับ เราเซตสองอันพร้อมกันเลยแล้วกัน อย่าเพิ่งไปสนใจไอ้ตัวค่าเริ่มต้นเนาะ ค่าเริ่มต้นที่มันเป็นค่าเปล่าที่มันไม่ออกตัวนี้ เดี๋ยวเรามาทำให้มันเสร็จก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น audio นะ ส่วนนี้ก็จะเป็น audio device เซฟดูอีกครั้งหนึ่งไปดูผลนะครับ อ่า ก็จะได้ นี่ก็เป็นวิดีโอแล้วก็ audio มาแล้วนะครับ ให้เลือกใช้นะ ทีนี้ก็สังเกตดูว่า <laughs> ผมลืมเอา log ออกไปเอา log ออกก่อนนะครับ เพราะว่าผมได้ค่าแล้ว จากนั้นนะครับเราก็จะเซตค่าเริ่มต้นเพื่อให้มัน default ไว้ให้ก่อนว่าจะเป็นตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะมาที่ส่วนของตัว initial device ตัวนี้เนาะ เราก็จะทำการเช็คตรงนี้เลย หลังตัว for loop เนาะ if นะครับ this dot device item dot video เนี่ย dot length มันมากกว่าศูนย์ตอนไหนก็ให้ this dot video device เนี่ยให้มันเท่ากับค่า this dot device item dot video ตัวที่ศูนย์นะครับ dot device id นั่นเองนะครับทำเหมือนกันเลยนะ audio ก็ทำคล้ายกันอ่ะ audio ตัวที่ศูนย์ส่วนอันนี้ก็จะเป็น audio device เอากำเป็น answer เฉยอ่าจากนั้นกด save อีกครั้งหนึ่งดูนะครับปึ๊บอ่าไปดูผลอ่าเห็นไหมมันเซตค่าเริ่มต้นให้เราเรียบร้อยแล้วนะโอเคนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อมานะครับผมปิดไป ปิดตัวนี้ไปเลย console log ปิดไอ้ตัวคอนโซลออกไป ตอนเปิดกล้องเนี่ยปุ๊บพอเกิดเปิดกล้องปั๊บอ่าก็ใช้งานได้นะครับ แต่นะครับ เราลองเปลี่ยนดูซิเปลี่ยนเป็น webcam utility นะครับ เปิดกล้องดูซิปุ๊บอ้าวมันก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับ <laughs> มันไม่เปลี่ยนนะ ซึ่งนะครับเรายังไม่ได้มีการกำหนดค่าให้กับตัว stream ของเรานั่นเองตัวนี้นะครับ เราก็ต้องไปกำหนดค่าให้ stream ของเรานะครับ ผมก็จะมาเพิ่มหน่อยนะ ตรงนี้นั่นเอง เราก็จะเพิ่มวิดีโอเข้าไปตัวนี้นะครับ เป็นปีกาเปิดปิดเข้าไป จากนั้นก็เลือกเป็นคำว่า device ไอ ดี ครับ device ไอ ดี แล้วก็ปีกาอีกนะครับ เป็นคำว่า exact นะครับ แล้วก็ใส่เป็น video device ที่เรามีการเซตได้นั่นเองนะ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับทำเหมือนกันเลยอ่า device ไอ ดี ส่วนนี้ก็ต้องเป็น audio device นั่นเองนะครับ save นะครับ จากนั้นก็ลองดูผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราเลือกเป็นตัวเว็บแคมธรรมดาก็เป็นเว็บแคมเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีการเลือกเป็น อี โอ เอส Camera นะครับ เปิดกล้องไปปุ๊บ อ่า เห็นไหม ก็จะได้กล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นกล้อง Canon นะที่ผมเซตไว้ แต่ถ้าเกิดว่าผมเลือกเป็น โอ บี เอส นะครับ เปิดกล้องดูปั๊บ อ่า ก็จะเป็น โอ บี เอส นะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้เรียบร้อยนะ ส่วนไมค์ก็ไปทดสอบดูนะครับ <laughs> ผมไม่กล้าทดสอบนะ กลัวมันจะหอนนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองดูซิ ลองอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ อ่า เป็นกล้องข้างหน้าเลยนะ กล้องข้างหน้าผม ส่วนนี้จะเป็นกล้องด้านข้างผมนะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการเลือกกล้องเปิดกล้องนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้พอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยกดปุ๊บมันก็จะหายไปแล้วก็มาเป็นตัวนี้แล้วกดถัดไปตัวนี้เนาะโอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมในการเลือกอุปกรณ์ก่อนที่จะเปิดกล้องนะครับ เจอกันในวิดีโอถัดไปครับผมสวัสดีครับ